เอาวิธีการเปลี่ยนเข็มจักรโพ้งมาฝากเพื่อนๆ ไขน็อตนะคะ คลายน็อตออกไม่ต้องคลายจนหลุดออกมานะ หาคีมปากเล็กๆแบบนี้มานะคะ เราก็ดึงออก ในกรณีที่เขาหักด้านในเนาะเราก็จะต้องถอดอันนอกออกก่อนนะ หลังจากนั้นนะคะ เข็มเห็นไหมคะเข็มเนี่ยจะมีรอยหยักนะคะ รอยหยัก อันนี้หยักเยอะ อันนี้หยักน้อยนะคะ เราจะเอาหยักเยอะเนี่ยหันเข้าไปหาตัวจักรนะคะมันจะมีเว้าๆโค้งๆอยู่นะเพื่อนๆต้องหมุนดูดีๆนะคะ เราก็เอาเข็มนะคะ ปักลงไปในรูนี้ก่อน แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ ยกขึ้นมาดันให้สุดนะคะ ดันให้สุดเอามือจับประคองไว้ ไขน็อตเข้าไป ตัวนี้มันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมเนาะต้องใช้ไขควงหกเหลี่ยม แต่มันจะมีน็อตแบบปากอีกอย่างหนึ่งก็มีนะ แล้วแต่เราจักรเราเน่ะจะใช้น็อตอะไร นี่เหมือนน็อตมันเกี่ยวมันรุ่น ไขให้แน่นนะคะ ถ้าไขไม่แน่นเข็มมันหล่นลงมาได้นะ หลังจากนั้นเราก็เอาอีกอันนึงมาใส่นะคะ ดูนะคะ เว้าใส่เข็มไม่ถูก ได้กระโดด ได้กระโดดนะเพื่อนๆ เข็มจักรโพ้งมันจะสูงอันนึงต่ำอันนึงเพื่อนเห็นไหม อันนอกจะสูง อันในจะต่ำนะคะ อันนี้คือจักรโพ้ง4เส้น ถึงเราจะใช้3เส้น เราก็ต้องใส่เข็มเนี่ยไว้2เส้นสองเล่ม นี่พี่นาถ่ายเองเนาะ กล้องมันอาจจะไหวนะ เพราะว่ามันใช้กล้องโทรศัพท์